คืออันดับแรกนี่ ผม บวชเป็นเณรแล้วก็มีความสนใจที่ว่า คือสมัยนั้นนี่ หนุ่มสาวเพิ่นจะ ผ้าเช็ดหน้าเนี่ย เพิ่นจะเขียน ที่มุมผ้าเช็ดหน้าว่า ไอ้รักเธอเสมอเลยอะไรประเภทนี้นะ แล้วก็มาวานผมนี่เขียนตัวสีเขียนแล้วว่า ส่วนมากจะสาวนั่นน่ะ แล้วเขาไปอย่าไปเป็นห้องว่าไปทักอะไรไปเนี่ย เอาไปปักอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ว่า สนใจที่ว่าอันนี้คือการวาดดอกเพราะมันจะมีดอกไม้สดติดไว้หรอเช่นดอกกุหลาบดอกอย่างนี้นี่คือจุดเริ่มต้นทีนี้จากที่บวชนั้นมันจะมีหนังสือสุดฟ้าคำล้นเนาะสมัยนั้นเนาะเป็นวาดงามเนี่ยผมก็มาฝึกวาดพระเอกอ่ะ <laughs> จากวาดพระเอกปุ๊บก็เอามาจากข้างมาก็เป็น วาดดารา วาดดาราลือไซมิดเหนียวเนี่ยนะ แต่ใจสีตอนก่อนนั้นผมก็รู้จักนะคำว่าสีไม้สีหน้านี่นะ ใจกระดาษเนี่ยกระดาษโยนดีมันเป็นสีเขาจุ๊บน้ำปุ๊บสีมันจะออกมาก่อน เอามาเป็นตัวระบาย ถึงขนาดนี้ตอนนั้นคือโรงเรียนผมมันเปิ้นใจมันเปิ้นมันมีการสอนกันเนาะ ที่ว่าไอ้ใจสีอะไรนี่นะ แต่วาดเมียนี่ก็ผมก็ยอมว่า ใจวาดรูปเมียนี่นะ จากรูปเมียมาก็ มาวาดลาย ศพลายปราสาทศพ คือยายผมตาย ที่ป้อน่ะสุขคำนี่เปิ้นเป็นสลายมาก่อน คือเปิ้นแนะนำคือวัดคือเปิ้นมาได้กำแขนสอนดอกกำแขนสอนคือว่า ลักครูฟากลักจำมันน่ะแอบฟองเปิ้นก็ ที่บ้านศพมันจะเดือนนี้มีสักครั้งมีสักศพสองศพนี่ก็ ผมก็ต้องไปช่วยทุกครั้งพอดีวันลูก เป็น ไปวิหารห้องเป็นไปวิหารอำเภอไปท่า ไปติดต่อเปิ้น ติดต่อแล้วก็เปิ้นตู้เจ้าเปิ้นเฮือวาดพอ ว่าโอ้ติดตกลงว่า วันนั้นวันนี้มาตกลงราคากันกับกรรมการนี่ จากนั้นมาก็ได้ทำเป็นวัดแรก
อย่างเช่นแปลงวิหารหลังหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องยังขั้นแรกก็ต้อง ขึ้นเจ้ารังสีเนาะ ตามประเพณีเหนือเขาส่วนมากแล้ว ทางวัดก็จะเป็นคนจัดพิธีกัน สำหรับส่วนศาลาอย่างผมนี่ก็ได้รับอิทธิพลจากครูบาอาจารย์เก่ามาก่อนว่า เขาทางวัดเปิ่นทำ ขึ้นเจ้ารังสีแล้วทำบวงสรวงแต่ของผมส่วนตัวผมนี่ก็ต้องไป มากำปูใบ ไปวางเจ้าวัดเจ้าวาเปิ่นขออนุญาต ทำวัดแล้วขออนุญาตถ้าเป็นวิหารเก่าต้องขออนุญาต ช่างคนเก่าที่เปิ่นทำที่เปิ่นน่าจะเสียชีวิตหรือบ่เสียชีวิตเขาก็ต้องไป สมมติสมมาเปิ่น เราไปขอ เจ้าวัดเจ้าวามาสร้างมาแปลงเพื่อ บูรณะหรือว่าแปลงสร้างใหม่เพื่อพุทธศาสนาของเราสืบทอดกันไปประมาณครับ
แนวคิดในการสร้างวิหารล้านนา มันก็ สามารถจัดแบ่งหมวดหมู่ออกได้หลายแบบเนาะแบบที่หนึ่งก็แบบเรื่องของคติความเชื่อ แบบที่สองก็คือเรื่องของ งานเชิงช่าง ในหมวดของมิติของความเชื่อเนี่ยมันก็จะแยกออกมาเป็น หมวดพิธีกรรมหมวดสัญลักษณ์ หมวดอย่างที่มันเป็นสิ่งที่จับต้องบ่ได้ ประเภทที่สองก็คือกลุ่มงานช่าง กระบวนงานช่างกับหมวดแรกเนี่ยหมวดความเชื่อและพิธีกรรมต้อง เชื่อมโยงกัน นะบ่สามารถแยกออกจากกันได้แต่ทุกวันนี้ถ้าเราเห็นตัววิหารเราจะเห็นเฉพาะตัวสถาปัตย์ เพราะฉะนั้นเรามักจะมองเฉพาะตัวสถาปัตย์เป็นหลักโดยลืมในเรื่องของสิ่งที่จับต้องบ่ได้ที่เคยเกิดขึ้นจากการสร้างอาคารหลังนั้นๆวิหารเป็นสิ่งสำคัญเพราะวิหารคือตีอยู่ของพระพุทธเจ้า วิหารคือจักรวาลจำลอง วิหารคือ วิมานจำลองบนสวรรค์บนอะไรอย่างต่างๆ วิหารคือโลกทิพย์หรือดินแดนแห่งภพแห่งภูมิหนึ่งที่เป็นภพภูมิที่สูงเพราะฉะนั้นใครที่จะเข้าไปใจในวิหารต้องให้ความเคารพสูงสุด นั่นนี่คือหัวใจหลักของ คำว่าวิหาร